เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นร้อนแรงตั้งแต่เมื่อวาน หลังจากทางรูเบน อาโมริมนายใหญ่คนหนุ่มของทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่ก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานกับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาเปิดเผยว่าการย้ายมาเมอร์ซี่ไซด์ของเขาไม่น่าจะเกิดขึ้นแถมเจ้าตัวยังเดินทางไปที่กรุงลอนดอนเพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์งานกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในการจะทำหน้าที่ต่อจากทางเดวิดมอยส์นายใหญ่ชาวสกอตติชเสียอีกด้วย ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมาหลังจากช่วงเย็นวานนี้มันมีกระแสข่าวลือออกมาว่าการเจรจาระหว่างเขากับทางเวสต์แฮมดังกล่าวข้างต้นนั้นไม่ได้เป็นไปในทิศทางบวก อย่างไรก็ตามหลังจากใช้เวลาอยู่ที่กรุงลอนดอนรวมทั้งสิ้นไปเพียงแค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้นตัวของทางอาโมริมเองพร้อมด้วยทางราอุลคอสตาเอเย่นส่วนตัวผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเขาก็ได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเดินทางจากประเทศอังกฤษกลับมาถึงที่ประเทศโปรตุเกสเรียบร้อยแล้ว ที่นั่นเองที่บรรดานักข่าวจากแดนฝอยทองมารวมตัวกันและรอดักสัมภาษณ์เขาถึงที่สนามบิน กองทัพนักข่าวพยายามจะยิงคำถามตรงใส่ทางอาโมริมทันทีว่าผลการเจรจากับทางเวสต์แฮมในครั้งนี้ออกมาเป็นเช่นไรกันบ้างและข่าวที่ว่าการพูดคุยส่อแววล่มมันเป็นจริงเท็จประการใดกัน ทว่าตัวของอาโมริมก็ไม่ได้ให้คำตอบกลับมาแบบแน่ชัดเขาเพียงส่งยิ้มให้กับนักข่าวและตอบกลับมาว่าเอาไว้ค่อยเจอกันวันเสาร์นะก่อนที่จะเดินผลักออกจากตนนั้นไปปล่อยให้เราต้องไปตีความกันต่อเองว่าเจ้าตัวต้องการจะสื่อสารอะไรกันแน่ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของทางรูเบนอาโมริมและอนาคตของตัวเขาเองกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เป็นการออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายกันบ้าง หลังจากทันทีที่ทางอาโมริมเดินทางกลับมาจากกรุงลอนดอนมันก็มีความพยายามจะปลุกกระแสข่าวของเขากับทางลิเวอร์พูลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าทางเดวิดออนสตีนจะยังคงยืนยันคำเดิมว่าโอกาสที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นมันเป็นไปได้ยากแล้วก็ตามที นั่นทำให้ทางโรมาโน่ได้ใช้จังหวะนี้ออกมาร่วมชี้แจงแถลงไขถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมา เมื่อเขาได้ยืนยันข้อเท็จจริงในการเดินทางไปสัมภาษณ์งานกับทางเวสต์แฮมของทางอโมริมดังกล่าวข้างต้นและมีการปฏิเสธความพยายามจะกล่าวอ้างของสื่อบางเจ้าที่ระบุว่าเขาได้ใช้โอกาสนี้ในการมาพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลด้วยว่านั่นไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันกูรูชาวอิตาเลียนก็ย้ำต่อไปอีกว่าสถานการณ์ของนายใหญ่วัย 39 ปีกับทางลิเวอร์พูลนั้นอยู่ในขั้นที่ถูกแตะเบรกเอาไว้ชั่วคราวและต้อง standby เอาไว้ก่อน รูเบน อโมริมได้เดินทางกลับมาที่ประเทศโปรตุเกสแล้วหลังจากการหารือร่วมกันกับทางบอร์ดบริหารของสโมสรเวสต์แฮมที่กรุงลอนดอนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโรมาโนโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา เวสต์แฮมได้มีการนำเสนอโครงการของพวกเขาให้ฟังและพร้อมจะให้การสนับสนุนทางอโมริมแต่มันยังไม่ได้มีการตอบตกลงใดๆระหว่างกัน ขณะที่การหารือกับทางลิเวอร์พูลนั้นต้องถูก standby เอาไว้ตัวของอาโมริมเองจะมีการหารืออนาคตของเขาร่วมกับทางเอเย่นส่วนตัวต่อไปตามลำดับ มาเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องนี้กันอีกสักข่าว หลังจากทางล่าสุดเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมาเปิดเผยรายงานพิเศษว่าแกรี่โอนิลนายใหญ่ของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เองก็ได้เดินทางเข้ามารับการสัมภาษณ์งานกับทางลิเวอร์พูลแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ตัวของเขาเองก็เคยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปีของเรามาก่อนทำให้เขารู้ตื้นลึกหนาบางภายในสโมสรเป็นอย่างดี นอกจากนี้มันยังทำให้เขามีความสนิทสนมและคุ้นเคยกับทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาของเราที่ณเวลานี้กลับมาทำงานเป็น CEO ด้านฟุตบอลให้กับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสร แม้ว่าการสัมภาษณ์งานดังกล่าวนั้นจะเป็นเพียงการพูดคุยในเบื้องต้น แกรี่โอนิลผู้จัดการทีมของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ได้เข้าสัมภาษณ์งานกับลิเวอร์พูลแล้วเดฟโอซีคอประบุ แต่แม้ว่าเขาจะเข้าสัมภาษณ์เพื่อรับงานกับสโมสรมันก็ไม่ได้หมายความว่าโอนิลจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งสำหรับงานนี้นะแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปอย่างแน่นอน ก็อย่างที่มันมีรายงานข่าวกันออกไปมากมายก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลเองกำลังดูความเป็นไปได้ในหลากหลายตัวเลือกและในตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าโอนิลเป็นหนึ่งในตัวเลือกเหล่านั้น ทว่ามันยังไม่ได้มีอะไรหรือพัฒนาไปมากกว่าแค่การพูดคุยเบื้องต้นหรือไม่ซึ่งเรายังคงต้องรอดูกันต่อไปต้องไม่ลืมว่าเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของลิเวอร์พูลมาก่อนในอดีตที่ผ่านมาเดฟโอซีคอปทิ้งท้าย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งแคนดิเดตที่ถูกสื่อมวลชนยกให้กลายมาเป็นตัวเต็งอันดับที่1ณช่วงเวลานี้ที่จะเข้ามาสานงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อป นั่นก็คือในรายของทางอาร์เน่สล็อตนายใหญ่หัวใสของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมที่เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นม้ามืดอย่างแท้จริงในการจะเข้ามากุมบังเหียนที่แอนฟิลด์ของเราต่อจากทางนายใหญ่ชาวเยอรมัน มันถึงขั้นที่บ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษหลายเจ้าพากันหันราคาที่เขาจะเข้ามารับงานดังกล่าวและที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือบางบ่อนถึงกับปิดลับแทงไปแล้วว่าเขาจะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการย้อนรอยบทสัมภาษณ์ถึงสิ่งที่เจ้าตัวเองได้เคยพูดเอาไว้ถึงทีมของเราซึ่งมันก็ยังแสดงให้เห็นถึงนัยยะและมุมมองที่เขามีต่อสโมสรรวมถึงทางเยอร์เกนคล็อปอีกด้วย ก้าวต่อไปของผมจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์แล้วนะสล็อตกล่าว หากก้าวต่อไปของผมยังอยู่ที่นี่มันก็แสดงให้เห็นว่าผมล้มเหลวมันเป็นปกติที่คุณจะต้องย้ายไปคุมทีมในต่างแดนและผมก็พูดมาเสมอด้วยว่าพรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดของโลก แต่หากถามถึงเรื่องของลิเวอร์พูลไม่ว่าผมจะตอบอะไรไปมันจะกลายมาเป็นพาดหัวข่าวจริงไหมล่ะดังนั้นผมขอเป็นคำถามต่อไปเลยก็แล้วกัน ส่วนเรื่องของทางเยอร์เกนคล็อปนั้นผมคิดว่าเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมากเขาคุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมาอย่างยาวนานและสามารถที่จะรักษาระดับแบบนั้นเอาไว้ได้มันต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลตลอดช่วงเวลา 9 ปีผมคิดว่านั่นมันคือความสำเร็จที่ใหญ่หลวงเลยนะที่เขาสามารถรักษาระดับการเล่นเอาไว้ได้ยาวนานถึง 9 ปีแบบนั้น มันต้องอาศัยทั้งการอุทิศตัวและ passion โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณพิจารณาจากจำนวนเกมที่พวกเขาต้องลงเล่น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ด้วยเรื่องราวสุดช็อกสำหรับทีมของเราอีกแล้วครับท่านหลังจากตัวของทางเยอร์เกนคล็อปเองได้ออกมายอมรับในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเลยว่าเดียโก้โชต้าหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวเองก็เพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เขากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดล่าสุดแถมเป็นผู้ทำประตูปิดกล่องให้กับทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางฟูแล่มมาได้3-1 ทว่านั่นก็ทำให้เขามาได้รับบาดเจ็บซ้ำไปอีกแต่คราวนี้เป็นที่บริเวณสะโพกซึ่งเจ้าตัวจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวยาวนาน2สัปดาห์ด้วยกันและนั่นย่อมจะส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ของทีมเราโดยตรง เดียโก้โชตายิงประตูได้และเขาก็รู้สึกถึงอาการบาดเจ็บนิดหน่อยในตอนนี้เราเจอแล้วว่ามันอาจจะมากกว่าคำว่านิดหน่อยก็ได้นะและเขาจะต้องพักราว2สัปดาห์คล็อปป์กล่าว ก่อนเกมที่เขาไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในนัดเจอกับทางอัตแลนตาเพราะเขาได้รับบาดเจ็บจากการเข้าปะทะเขารู้สึกถึงมันได้ที่บริเวณสะโพกแต่มันไม่มีอะไรเพราะเราไม่ได้ให้เขาลงเล่นเป็นตัวจริง การส่งเขามาเป็นเพียงตัวสำรองมันไม่ได้ส่งผลกระทบกระเทือนมากนะแต่จากนั้นเมื่อเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดที่แล้วตอนจังหวะทำประตูเขาก็รู้สึกเจ็บขึ้นมา ในตอนนี้เราอยู่ในช่วงท้ายฤดูกาลและอาการบาดเจ็บมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับเราเลยเมื่อผมบอกว่ามันต้องใช้เวลา2สัปดาห์มันไม่ใช่อาการที่หนักหนาอะไรหรอกนะแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาลงสนามช่วยทีมของเราในช่วงเวลาเหล่านั้นไม่ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ